สวัสดีครับจากร้านภูมินทร์แทรกเตอร์สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีวันนี้จะพามาดูผานขุดมันนะครับ ผานขุดมันตัวนี้เป็นใส่รุ่น L ครับ คูโบต้ารุ่น L ครับคูโบต้ายันมาหรือรุ่นอื่นๆครับไม่เกิน50แรง สามารถใส่กันได้ครับนี่ครับถ่ายรูปให้ดูรวมๆนะครับ ให้ดูรวมๆนะครับดูครับ ตัวนี้เป็นของใหม่นะครับของใหม่ สวยๆพร้อมใช้งานครับตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ 9,500 บาทครับราคาต่อรองได้ครับตัวนี้ 9,500 บาทตัวนี้แบบ ขยับเลื่อนหูสลักได้นะครับ <coughs> เลื่อนซ้ายขวาได้ เลื่อนซ้ายขวาได้ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ 9,500 บาทครับราคาต่อรองได้ครับตัวนี้ใบผานใบใหม่ครับใหม่ทั้งหมดนะครับ อันนี้คือใหม่ทั้งหมดยกชุดนะครับ ราคาถูกๆครับราคาถูกๆใครสนใจก็แวะเข้ามาดูสินค้าได้ครับ ร้านภูมินทร์แทรกเตอร์สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีเบอร์โทร 0986127295 อีกเบอร์นะครับ 0817294501 ก็แวะเข้ามาดูสินค้าได้ครับแวะเข้ามาดูสินค้าได้ ราคาก็คุยกันได้ครับต่อรองได้ โอเคครับฝากกดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ